สวัสดีค่ะ และนี่คือช่องของ GamexCaster และคุณแม่กำลังจะพาไปเล่นเกมที่ชื่อว่า The Dark อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง อย่าลืมคอมเมนต์น่ารักน่ารักด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมชวนเพื่อนมากดติดตามช่อง GamexCaster ด้วย ครั้งนี้จะเป็นการเล่นครั้งที่ 3 แล้ว จะเป็น EP ที่ 3 อย่าลืมติดตามทางช่อง GamexCaster ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าความน่ากลัวจะเกิดขึ้นขนาดไหน ตอนนี้เรากำลังรอเพื่อนๆอยู่นะคะ อยากให้เด็กๆทุกคนเข้าจอยมาได้เลย อาจจะมีภาพและการจัมป์สแกร์ ดังนั้นขอให้เตรียมตัวรับชมและรับฟังอย่าง ปลอดภัย กติกามีอยู่ว่า ถ้าใครออกจากเกมก่อน คนนั้นจะถูกทำโทษ และจะต้องไถ่บาปในขณะที่ออกจากเกมแล้ว เดี๋ยวรอการต่อไปเราจะเข้าไปในห้องนั้น เพื่อทำการเดินทางใน EP ที่ 3 เตรียมตัวได้เลย
น่ากลัวไหมแบบนี้น่ากลัวไหม แบบนี้น่ากลัวไหม ไอ้น้ำหวานอยู่ไหน น้ำหวานอยู่ไหน อ้าวทำไมมี3คนน้ำหวานไปไหน แม่ไม่เห็นน้ำหวานเลยน้ำหวานไปไหน น้ำหวานไปไหน ฮัลโหล เอาเหรออ่ะ โอเคเอาออกใหม่ออกใหม่ออกใหม่เอาใหม่ จอยเข้ามาใหม่ค่ะเอามาใหม่อ่ะรอให้ครบ5คน EP 3นะคะ chapter นี้เด้อ chapter 3นะคะเข้ามา ไม่ใช่ให้เข้ามาใหม่มันคนไม่ครบ มันยังไม่เริ่มเกมมันได้อยู่ค่ะ เร็วๆเข้ามา เร็วๆนะน้องเข้ามาเลยนะคะ เพราะตอนนี้คุณแม่จะพาไป สู่ขิตกันทุกคน น้ำหวานแต่งตัวแบบนี้เหมือนผีตาโบเลยลูก เอาดีๆ หน้าน้องบอลน่ากลัวแล้วหน้าหนูน่ากลัวกว่านะลูกนะ มันแบ๊วอยู่แต่ว่ามันแบ๊วกลัว เข้ามาได้ยังน้องแบงค์อะน้องแบงค์ไปไหนแล้วเนี่ย เขาเรียกว่าคาวาอี้ค่ะ ผีญี่ปุ่นเยอะแยะเลยลูกคาวาอี้หนูว่าน่ะ แล้วทำไมไม่มาล่ะแม่รออยู่เนี่ย เมื่อกี้มันเข้าไม่ครบมันขาดอีกคนนึง น้องคนนั้นน่ะน้อง MU U MU อะไรเนี่ย จอยแม่มายังเร็วๆมันนานแล้วเดี๋ยวมันจะคลิปยาวค่ะ เร็วๆน้อง M น้องหมูเนี่ยใช่ไหม FR เนี่ยเข้ามายัง อีตาโบสุดคาวาอี้ ส่วนแม่ปิดตาไว้นะคะ เร็วๆน้องบอลไม่ต้องเปลี่ยนหรอก ไม่มีอะไรน่ากลัวเท่าน้ำหวานแล้วไป เข้ามาได้ยังเร็วๆมันนานแล้ว ไหนเข้ามาแล้วโอเค น้ำบอลแต่งตัวแบบนี้แม่ไม่คุ้นตาเลยวะ มายังขาดน้องอีกคนนึงอ่ะเข้ามายัง ไอ้น้องคนชื่อหมูอ่ะเข้ามายังลูก เข้ามายังคะเร็วๆ ถ้าบอกกำลังเข้าโกหกแม่แม่ไปแล้วเด้อ มายัง รอด้วยค่ะ ใครวะ PUM อ่ะใคร อ้าว แล้วหนูเข้ามาหาแม่ได้ไงล่ะ กูรับแอดก่อน โอเคหนูจอยมานะคะ โอเคเอาหน้านี้แหละ ไปเดี๋ยวเราไปเลย <laughs> หมวดที่3นะคะ <laughs> อิซาบาราชิระ นะเน่ ไอเดสนะ อุ้ยตายแล้วเดี๋ยว ที่นี่ที่ไหนเด้อโอ้ย ที่นี่ที่ไหนคะเนี่ย เดี๋ยวนะ ไปไหนเนี่ย มองไปรอบๆนี่ ทำไมไม่ ตาม อะไรวะคุณหาหินแถวๆรอบนั้น ว่ายน้ำอยู่เหรอ เอาตกแมปเหรอ ฮะ แม่ตกแมปว่ะเด็กๆ อุ้ยตามเชือกไปเปล่า ยังไงเขาทำไป ค้นหาทางออกจากถ้ำกัน โอ้ยน่ากลัวว่ะเด็กๆสำรวจก่อนเลย เสียงอะไรอะ หายใจไม่ทั่วท้องเลยค่ะ อ้าว หากุญแจ เฮ้ย นี่ไง ว้าวโอ้ตาย มองหาทางออก ทำไมมันเหมือนสุสานจีนเลยวะ เหมือนมีผีเลยตรงเนี้ย เอาตัน ทางมันแปลกๆนะ เสียงอะไร หากุญแจก่อนลูกแถวเนี้ย ไปน้องบอลเอากุญแจไปใส่ครับ เธอแค่ต้องการเพื่อน อะไรอ่ะ เธอนี่คือใคร สองพี่สาว หนูระวังจำสแกร์ ไม่มีกุญแจ ลงไปเอากุญแจ ไปเอากุญแจไป โอ้ย หากุญแจลูกหากุญแจ หากุญแจ หากุญแจ ฉันไม่อยาก เธอออกมาแล้วใครวะ มองหาพี่สาวตัวน้อย อีหอยทอด เห็นแล้วล่ะ มีปุ่ม3ปุ่ม หาปุ่มนะลูก ปุ่มสีเขียว3ปุ่มที่ริมกำแพงสีดำ อีห่านี่ จำสแกร์อย่างเดียวเลย ไปไม่ได้ ปุ่มสีเขียว 3ปุ่มอยู่ไหน อันนี้มันชั้นใต้ดินนี่ ห้องอะไรวะ น้องแม่ลงไปชั้นใต้ดินน่ะ เหมือน The Backroom เลย อ๋อนี่ไง อืม เอาเรามาอยู่ข้างล่างหมดแล้วเหรอ แม่เจอแต่ปุ่มเดียวอะลูก อะไรนะ ไปหาห้องอื่นเถอะไป แม่ว่ามันต้องอยู่ข้างบนอะขึ้นไปเถอะ ตัวนี้น่าจะหมดแล้ว บอลนะครับเถอะบอลมานี่ รวมกันก่อนมานี่ ตามแม่มา ไปขึ้นไปชั้นบน ออกมานะเด็กๆ ไปชั้นบนกัน แม่กำลังขึ้นไปชั้นบนครับ ออกมาเลย พิมพ์บอกน้องหน่อยน้ำหวาน แม่กำลังขึ้นไปชั้นเดิมลูก ได้ปุ่มเหลือแล้ว แล้วก็กุญแจมาอันนึง โอ้ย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 อะไรนั่นน่ะ อะไรน่ะ อะไรวะนั่นน่ะ น้องน่ากลัวมากลูกหัวเล็กอะ ไปไม่ได้นะคะเพราะขาดอีกปุ่มหนึ่งหาปุ่มหนึ่งเลย <laughs> หาปุ่มหนึ่งเลยลูก ครบแล้ว ไป เลี้ยวขวาเลย ปอนเลี้ยวขวาเลยลูก มันเปิดทางแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เก็บพลังวิ่งไว้ก่อนเผื่อเจอผี อ๋อจ้า อุ้ยแม่ไม่มีหัวว่ะ น้องแม่ไม่มีหัว ทำไมไม่บอกแม่ลูกแม่ไม่มีหัวเหรอ น้องแม่ไม่มีหัวเหรอ โอเคนะคะจบ EP ที่3นะคะเดี๋ยวปิดคลิปแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกัน EP หน้านะคะ EP ที่4โอเครักเด็กๆทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ